สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณชาวีเมคาพันธ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปรียาพรก้อนพรหมี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายปณชนกปัญจอามอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนผดุงวิทย์อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องดินประดิษฐ์จากเมล็ดผลไม้ค่ะ เหตุผลที่เราทำดินประดิษฐ์จากเมล็ดผลไม้นี้ขึ้นมา เพราะว่าดินประดิษฐ์มีประโยชน์กับเราหลายอย่าง เช่น การนำไปทำเป็นโมเดลทำเป็นของที่ระลึก และสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้อีกด้วยค่ะ แต่ในปัจจุบันดินประดิษฐ์ที่เราใช้อยู่ ก็นำมาจากต่างประเทศ และอาจจะมีราคาสูงในการขนส่ง ดังนั้นเราจึงได้มีความสนใจที่อยากจะทำโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ โดยเราได้ทำการศึกษาหาข้อมูลส่วนประกอบที่อยู่ภายในเมล็ดผลไม้ จึงได้ทราบว่าภายในเมล็ดผลไม้นั้น มีส่วนประกอบจำพวกแป้งอยู่ และแป้งสามารถนำทำเป็นดินประดิษฐ์ได้ค่ะ จุดมุ่งหมายเพื่อการศึกษา ข้อที่ 1 การเพิ่มทักษะกระบวนการทำการคิดทางวิทยาศาสตร์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ข้อที่ 2 ทำให้ทราบถึงคุณสมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมีของแป้งจากเมล็ดผลไม้ค่ะ ข้อที่ 3 ทำให้ทราบถึงคุณสมบัติของแป้งจากเมล็ดผลไม้ค่ะ โดยเราตั้งสมมติฐานไว้ว่า แป้งที่ได้จากเมล็ดผลไม้ สามารถนำทำเป็นดินประดิษฐ์ได้ เช่นเดียวกับแป้งที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ โดยเรามีตัวแปรที่เกี่ยวข้องด้วยกัน 3 ตอน ตอนที่ 1 การเปรียบเทียบคุณสมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมีของแป้งจากเมล็ดผลไม้ค่ะ โดยเราใช้ด้วยกัน 3 ตัวแปร ตัวแปรต้น ชนิดของแป้ง ตัวแปรตาม คุณสมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมีของแป้งจากเมล็ดผลไม้ค่ะ ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำกลั่น ปริมาณสารละลายไอโอดีน ปริมาณแป้ง ปริมาณเมล็ดผลไม้ อุณหภูมิในการต้ม อุณหภูมิในการอบ ตอนที่ 2 การเปรียบเทียบคุณสมบัติของแป้งจากเมล็ดผลไม้ค่ะ โดยเราใช้ด้วยกัน 3 ตัวแปร ตัวแปรต้น ชนิดของดินประดิษฐ์ ตัวแปรตาม คุณสมบัติของดินประดิษฐ์ ตัวแปรควบคุม ระยะเวลาในการนวดแป้ง ปริมาณน้ำกลั่น ปริมาณน้ำมันพืช ปริมาณกาวแป้งเปียก ตอนที่ 3 การนำแป้งที่ได้จากเมล็ดผลไม้ไปปรับปรุงคุณสมบัติโดยการเพิ่มเยื่อกระดาษเป็นตัวประสาน โดยเราใช้ด้วยกัน 3 ตัวแปรค่ะ ตัวแปรต้น ปริมาณเยื่อกระดาษ ตัวแปรตาม คุณสมบัติของดินประดิษฐ์ ตัวแปรควบคุม ระยะเวลาในการนวดแป้ง ปริมาณน้ำกลั่น ปริมาณน้ำมันพืช ปริมาณกาวแป้งเปียก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ข้อที่ 1 การเพิ่มทักษะกระบวนการทำการคิดทางวิทยาศาสตร์ ข้อที่ 2 นำได้แป้งที่มีคุณภาพ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อที่ 3 ทำให้ทราบถึงคุณสมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมีของแป้งจากเมล็ดผลไม้ค่ะ ข้อที่ 4 ได้เมล็ดผลไม้ที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
วัสดุหรืออุปกรณ์ วัสดุมีเมล็ดมะขาม เมล็ดขนุน เมล็ดเงาะ กาวแป้งเปียก แป้งข้าวเหนียว ดินประดิษฐ์จากท้องตลาด กระดาษ ที่ไม่ใช้แล้ว สารละลายไอโอดีน สารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ น้ำมันพืช และน้ำกลั่น อุปกรณ์มีเครื่องชั่งหม้อสำหรับต้ม กระบอกตวงสาร หลอดทดลอง หลอดหยดสาร แท่งแก้วคนสาร มีด ตู้อบ เครื่องปั่นไฟฟ้า ตะแกรงร่อนแป้ง กระดาษ universal indicator บีเกอร์ แผ่นพลาสติกใส ภาชนะสำหรับผสมดินเทียม เครื่องรีดแป้ง เครื่องมือทำแป้งให้เป็นวงแหวน เครื่องตุ้มน้ำหนัก นาฬิกาจับเวลา และไม้บรรทัด ขั้นตอนในการทำดินประดิษฐ์จากเมล็ดผลไม้นะคะ 1. เราจะนำเมล็ดมะขามที่เอาเนื้อออกแล้วไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นไปต้มในน้ำเดือด เพื่อให้ลอกเปลือกที่หุ้มออกได้ง่าย หลังจากที่ลอกเปลือกที่หุ้มออกจนหมดไปล้างน้ำให้สะอาดอีกทีและสะเด็ดน้ำให้แห้ง 2. นำเมล็ดมะขามที่ได้ไปหั่นเป็นแผ่นบางๆ และไปวางบนถาดและอบในตู้อบ 3. นำแผ่นเมล็ดมะขามที่ได้ไปปั่นหรือใช้เครื่องปั่นไฟฟ้า ให้เป็นผงที่ละเอียดและไปร่อนผ่านตะแกรง 4. ทำการทดลองแบบนี้เช่นเดียวกันแต่เปลี่ยนจากเมล็ดมะขามเป็นเมล็ดขนุนและเมล็ดเงาะแทน 5. เราจะนำดินประดิษฐ์ที่ได้จากเมล็ดผลไม้ไปเปรียบเทียบกับแป้งข้าวเหนียวโดยสามารถทดสอบด้วยวิธีดังนี้ สมบัติทางกายภาพสามารถสังเกตได้คือ สีของเนื้อแป้งและลักษณะของเนื้อแป้ง สมบัติทางเคมีสามารถทดสอบด้วยวิธีดังนี้ 1. เราจะนำผงแป้งที่ได้จากเมล็ดผลไม้ ใส่ลงไปในบีเกอร์และเติมน้ำอุ่น จากนั้นคนให้ละลาย และหยดสารที่ได้ลงบนกระดาษ universal indicator และบันทึกผล 2. นำผงที่ได้จากเมล็ดผลไม้ตวงในกระบอกตวงสารแล้วเทลงไปในหลอดทดลองหยดสารละลายไอโอดีนจำนวน2หยดและบันทึกผล ตอนที่ 2 การเปรียบเทียบดินประดิษฐ์ที่ได้จากเมล็ดผลไม้ โดยเราจะนำเนื้อแป้งที่ได้จากเมล็ดผลไม้ไปผสมกับกาวแป้งเปียก เทน้ำมันพืชลงไปนวดให้เข้ากันในเวลา 15 นาที ระหว่างที่นวดนั้นค่อยๆใส่น้ำไปทีละนิด ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทดสอบความสามารถในการยืดตัวและความเหนียว หลังจากที่ทดสอบเสร็จแล้วจะไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 การปรับปรุงคุณสมบัติโดยใช้เยื่อกระดาษเป็นตัวประสาน โดยเราจะนำเนื้อแป้งที่ได้จากเมล็ดผลไม้ไปผสมกับกาวแป้งเปียกเทเยื่อกระดาษที่เราเตรียมไว้ลงไป เทน้ำมันพืชให้เข้ากันในเวลา 15 นาที ระหว่างที่นวดนั้นค่อยๆใส่น้ำไปทีละนิด แต่จากที่เรานำเนื้อแป้งจากเมล็ดผลไม้ทั้ง3ชนิดไปทดสอบความสามารถในการยืดตัวและความเหนียว โดยได้ผลออกมาดังนี้ แป้งจากเมล็ดขนุนมีความสามารถในการยืดตัวได้ใกล้เคียงจากดินประดิษฐ์มากที่สุด เราจึงเลือกนำแป้งจากเมล็ดขนุนไปปรับปรุงคุณสมบัติและไปทดสอบอีกครั้ง โดยได้ผลออกมาว่า แป้งจากเมล็ดขนุนที่ใช้กระดาษปรับปรุงในปริมาณ 10 กรัม มีความสามารถในการยืดตัวและความเหนียวได้ใกล้เคียงจากดินประดิษฐ์มากที่สุดค่ะ
สรุปผลและอธิบายผลการดำเนินการ สรุปผลการทดลองตอนที่ 1 ในการศึกษาและเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมีของแป้งจากเมล็ดผลไม้ โดยเราได้นำเมล็ดผลไม้ทั้ง 3 ชนิดมาผลิตเป็นแป้งได้แก่ เมล็ดมะขาม เมล็ดขนุน และเมล็ดเงาะ และนำไปเปรียบเทียบคุณสมบัติดังกล่าว พบว่าในทางกายภาพนั้น แป้งจากเมล็ดผลไม้มีเนื้อเป็นผงละเอียด เมื่อสัมผัสจะรู้สึกสากมือเล็กน้อย และสีที่ได้ก็แตกต่างตามเมล็ดผลไม้ที่นำมาทำ ในทางเคมีนั้นพบว่าแป้งจากเมล็ดผลไม้มีค่าความเป็นเบสอ่อนๆ ค่า pH อยู่ช่วง 8-9 และเมื่อเราทดลองโดยการหยดสารละลายไอโอดีนลงไปแล้ว พบว่าเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงจนไปถึงสีม่วงเข้ม และเราก็ได้ทำแบบเดียวกันกับแป้งข้าวเหนียวที่ขายตามท้องตลาด พบว่าเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแกมม่วง เราจึงนำแป้งจากเมล็ดผลไม้ไปประดิษฐ์ต่อในตอนที่ 2 สรุปผลการทดลองตอนที่ 2 จากตอนที่ 1 เราได้นำเมล็ดผลไม้มาทำเป็นแป้งเรียบร้อยแล้ว และเราก็ได้นำแป้งนั้นมาทำเป็นดินประดิษฐ์และได้นำดินประดิษฐ์ทั้ง3ชนิด ไปทดสอบความเหนียวและความสามารถในการยืดตัว พบว่าดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดขนุนมีความเหนียวและความสามารถในการยืดตัวได้มากที่สุด รองลงมาคือดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดมะขาม ส่วนดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดเงาะมีความเหนียวและความสามารถในการยืดตัวได้น้อยที่สุด เราจึงเลือกนำดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดขนุนไปปรับปรุงคุณสมบัติต่อในตอนที่ 3 สรุปผลการทดลองตอนที่ 3 เราได้เลือกดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดขนุนมาปรับปรุงคุณสมบัติ โดยการเพิ่มเยื่อกระดาษเป็นตัวประสาน โดยใช้เยื่อกระดาษในปริมาณที่ต่างกัน พบว่าดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดขนุนที่มีส่วนผสมของเยื่อกระดาษปริมาณ 10 กรัม มีความเหนียวและความสามารถในการยืดตัวมากที่สุด โดยสามารถดำรงทนได้นานเฉลี่ย 0.51 วินาที แต่ความเหนียวนั้นน้อยกว่าดินประดิษฐ์จากท้องตลาดเพียง 1.4 เซนติเมตรรองลงมาคือดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดขนุนที่มีส่วนผสมของเยื่อกระดาษปริมาณ 15 กรัม ส่วนดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดขนุนที่มีส่วนผสมของเยื่อกระดาษปริมาณ 5 กรัม มีความเหนียวและความยืดตัวน้อยที่สุด จากผลการทดลองจึงสรุปได้ว่า ดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดผลไม้ สามารถนำไปใช้งานได้จริง เช่นเดียวกับดินประดิษฐ์ตามท้องตลาด ข้อเสนอแนะ 1. เราสามารถนำเมล็ดผลไม้ชนิดอื่น มาลองทำเป็นดินประดิษฐ์ได้ 2. สามารถเติมสีสันโดยการใช้สีผสมอาหาร 3. สามารถใส่สารกันเชื้อราลงไปได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรา 4. ใส่ภาชนะที่ปิดมิดชิด ไม่ให้โดนลมเพื่อป้องกันการแข็งตัว 5. เราควรศึกษาและพัฒนาต่อการทำดินประดิษฐ์จากแป้งเมล็ดผลไม้
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ